ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ รถล้างสต็อกขายเหมาไปครับนะครับ เหมาของเก่านะครับเครื่องจักรถังน้ำมันเตาครับ7ลูกถังสแตนเลส1ใบครับดูรายละเอียดได้เลยครับนะฮะ ขายเหมา 220,000 มีอะไรบ้างครับฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามได้เลยที่ปฏิวัติรามอินทราปฏิวัติกำจัดภัย 0986474222 ครับถังน้ำมันเตาครบชุดมาที่เดียวกัน7ใบครับเล็กใหญ่คละกันนะ 0986474222 ครับ เดิมตั้งไว้ถังอย่างเดียว 200,000 ตอนนี้ขายเหมารวมอื่นๆด้วย 220,000 มาอยากขายครับ ครับ 0986474222 ครับ เดี๋ยวดูทางนี้ครับ เครื่องเชื่อมเดนโยครับดีเซล3สูบใช้งานได้แต่ขายตามสภาพครับตรงนี้1ตัวครับ ถังน้ำมันเตาครับถังใหญ่ครับ 15,000 กว่าลิตรครับ 0986474222 กลุ่มดิกครับสวยหนาครับ ถัง 10,000 ลิตรครับไฟเบอร์ครับถังน้ำมันเตามีน้ำมันค้างนิดหนึ่งครับ 0986474222 ครับชุดเดียวกันครับชุดนี้ครับ ไปหมดเลยไปที่เดียวกันฮะ ต่อไปเป็นเครื่องจักรชุด blower เครื่องตัดเครื่องพับครับ ไม่รู้เรียกตัดหรือพับนี้ blower ครับสแตนเลสครับ ขายเหมาเลยครับหมดนี้ 220,000 ครับ เครื่องเจาะหรืออะไรไม่รู้นะฮะตัวนี้ได้มาครับนะฮะชุดนี้ตัวเดียวตั้งไว้ 60,000 บาทแต่ขายเหมาไปเลยครับ มีเขาเรียก bench saw หรือตัวตัดอะไรไม่รู้นะเนี่ย ใช้งานได้นะฮะเก็บนาน 0986474222 ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ดูติดตามโทรหาผมได้เลยครับเครื่องมือช่าง ปั๊มน้ำ ตัวตัดตัวเจาะตัวกระแทกครับกองนี้ครับ เนี่ยตัวเจาะตัวกระแทกครับ 0986474222 ครับ เนี่ยถังสแตนเลส1ใบครับ ถังดับเพลิงครับ304ครับสภาพสวยครับ 0986474222 ครับแค่นี้ครับนะครับติดต่อติดตามฝากกดแชร์กดไลค์มีในหน้าสลับแนะนำงานมาซื้อขายได้ผมจัดให้ 10,000 บาทครับขอบคุณครับปฏิวัติกำจัดภัยปฏิวัติรามอินทรา 0986474222 ครับขอบคุณครับ